สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องอีหล่าพาเลาะ มื้อนี้หล่าได้เมนูบ้านบ้านมาสู่พี่สู่น้องคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ได้ต้มแซ่บเอ็นหมูเนาะจ้า มีทั้งเอ็นหมูแล้วก็มีทั้งอันกระดูกหมูอ่อนเนาะจ้า แล้วก็ได้แจ่วปลาร้านัวนัวค่ะพี่น้องจ๋า กินกับอันหน่อไม้เนาะจ้า เป็นหน่อไม้แหนงหน่อไม้น้อยเนาะจ้า ต้นหอมแล้วก็อันเม็ดสะตอเนาะจ้าพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเลยค่ะ มาพี่น้องจ๋าบ่เว้าโดนหลายเนาะจ้ะ มา มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ จ้ำแจ่วก่อนค่ะพี่น้องจ๋า มา มาจ้ะ อืม อืม แซ่บค่ะ อืม ต้มแซ่บก็นัวนัวค่ะ อืม ต้มแซ่บเอ็นหมูเนาะจ้ะ โอ้ย ตอนนี้แหละใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ตัดก่อนค่ะ อืม ต้มมาร้อนร้อน อายออกทวนๆเลยจ้ะ อืม คุยกับแจ่วปลาร้าสับจ้ะ อืม ซดน้ำร้อนร้อนยามมื้อเช้า โอ้ย มีแรงคักจ้ะ หน่อไม้นี่บ่แม่นหน่อไม้ไร่เนาะจ้ะ เป็นหน่อไม้บ้านเรานี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเอาส่วนแหนงเพิ่นเนาะจ้ะ อืม มื้อนี้เสียงดังแหน่เนาะจ้ะ อยู่โรงเรียนเพิ่นมีงาน มีกิจกรรมกีฬาของ อบต. เนาะจ้ะ อืม ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บหลายค่ะ อืม อืม กินกับพริกกะปิก็แซ่บจ้ะ หน่อไม้ต้ม อืม อ่อนดีดีค่ะ เนาะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม โอ๊ด คำใหญ่คักจ้ะ อืม เม็ดสะตอใหญ่ใหญ่ค่ะ เป็นสะตอใต้แท้เนาะจ้ะ เป็นสะตอข้าว ส่งมาจากทางภาคใต้เนาะจ้ะ อืม เม็ดใหญ่มันค่ะ เพิ่นบ่ค่อย บ่ค่อยขม บ่ค่อยเหม็นเขียวเนาะจ้ะ คันเป็นสะตอข้าว อืม เอาล่ะจ้ะ ตอนนี้หล้าก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อาจจะบ่หมดเนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวหล้าเก็บไปไว้กินหลังบ้านเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้หากว่าหล้ากินมูมมามหรือว่าบ่สุภาพจั่งใดหล้าก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ หล้าก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ